สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบปะกันกับเย็นจิตพอทีวีกันอีกวันนี้นะคะคลิปแรกนะคะตอนเช้านะคะเย็นจิตพอทีวีก็ได้แนวทางมาจากปู่เจ๊กนะคะ และหลวงพ่อพรค่ะ ก็จะมานำเสนอท่านนะคะในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังรักยังห่วงใยเย็นจิตพอทีวีด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะสำหรับงวดนี้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงนะคะใช้สติปัญญาของเราพิจารณาดูดีว่าเราชอบไหมถ้าเราชอบเราก็แคปเอาไว้เลยจ้ะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ค่ะตอนเช้าๆนี่สองสามโมงนี่บางท่านก็จะทานข้าวแล้วเนาะบางท่านก็ยังไม่ได้ทานข้าวบางท่านก็ยังนอนคุมโปงอยู่ก็มี อากาศหนาวค่ะหนาว สามสี่ วันแล้วฝนน้ำน้ำไม่ซ้ำกับฝนตกอีกต่างหากนะคะ ที่บ้าน เอฟ ซี ฝนตกไม่เอ่ยที่อำเภอบัวใหญ่ตกอย่างแรงเลยค่ะ นะคะตกอย่างแรงมาจนถึงอำเภอไอ เจ็ดลิ้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าตกไม่ถึงศรีดาไม่ถึงเมืองพลนะคะ คลิปนี้เป็นเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะท่านให้มาแปดสองหก สองแปดห้า แปดสองหก สองแปดห้านะคะ ความฝันนะคะ พระอาจารย์ท่านฝันว่าเต่า เต่าตัว กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละ นะคะเต่าสองตัวเห็นเต่าสองตัว นะคะแต่เต่าน่ะมันอยู่มันอยู่มันอยู่บนบนเต่านะ มันไม่ได้มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นอนคู่กันนะมันขึ้นอยู่บนเต่าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีอ่าองค์แล้วก็มีพระพระพระพุทธรูปตั้งอยู่บนหลังเต่า องค์อ่ารูปหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขอะไรก็เลยเล่าให้ท่านฟังนะคะ ถ้าตามธรรมดาก็จะตีว่าพระพุทธรูปคือท่านก็คือเราตีเป็นเก้าอยู่แล้วใช่ไหม เต่าเราก็ตีเป็นสี่เนาะเพราะมันมีสี่ขาแต่มันเต่าสองตัวมันจะเป็นเก้า สี่สองไหม เก้าสี่สองไหมหรือว่าเก้า สองแปดไหมเต่าสองตัวเต่ามันมีสี่ขาสองตัวมันก็แปดใช่ไหม เต่าสองตัวมันก็แปด อ่าเต่าสองตัวมันก็มีแปดขาเนี่ยตัวละสี่ขา แล้วมันสองตัวแล้วมันอยู่มันอยู่บนกันนะคะ เราจะตีเป็นอะไรล่ะ พระพุทธรูปเราตีเป็นเก้าล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะเก้าเต่าสองตัวก็ตีเป็นสองแล้วมันอยู่บนกันมันก็เป็น ขามันก็เป็นแปดเนาะ เก้าสองแปดนะ ไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าเก้าสองสี่ อ่า เนาะอ้าวก็เล่าให้ท่านฟังแล้วแต่ แล้วว่าแล้วแต่ว่าจะตีไปทางไหนเนาะใครแต่ละคนอ้าว ทีนี้น้องเก้าจอมบัวใหญ่ให้มาทีเดียวจบเลยก็คือหนึ่งแปด สอง หนึ่งแปดสองนะคะน้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะ แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็สี่สองค่ะพิจารณาดูค่ะหนึ่งแปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งสี่สี่สอง แปดสี่ค่ะ นะคะ รวบรวมให้นะคะรวบรวมให้เลยค่ะอันนี้ของอาจารย์อาจารย์ อาจารย์พลกทมนะคะ ค่ะจะรวบรวมให้เลยนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์หนูเพียรค่ะ อาจารย์หนูเพียรนะคะเนี่ยโค้งสุดท้ายนะคะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านพิจารณาดูชอบเราจัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ อาจารย์หนูเพียรให้มาตามนี้ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านค่ะแล้วมาอาจารย์ หนุ่มเมืองใหม่ให้แค่ล่างสองห้าห้าสองเท่านั้นนะคะ <laughs> ก็พูดไปอยู่บอกไปอยู่ว่าให้สองตัวแค่นี้เหรอแล้วบนไม่ได้ให้เหรอคะอาจารย์ ทักไปอยู่แต่ยังไม่เห็นแกอ่านไลน์เลย นะคะ <laughs> อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้ายอ่าเรียบเรียงเสียงประสานให้เลยค่ะ <laughs> อ่ารวมให้เลยนะคะโค้งสุดท้ายนะคะปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมปู่นาโคนะคะ พิจารณาดูเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งว้าว ปู่นาโคนะคะอ้าวแคปเอาเลยจ้า เราก็มาตามต่อแม่ย่าไพรีนะคะ อ่ามีปู่ย่าสวนธรรมด้วยนะคะคลิปนี้คือว่าบอกแล้วนะคะว่า อ่าสลับให้หมดนะคะสลับให้หมด สลับให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้อง เสียเวลานานนะคะสลับให้หมดเลยนะคะ สลับให้หมดเลยค่ะเราเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วสลับให้เลยนะคะอ่ารวมให้เลยค่ะ สลับให้รวมให้หมดเลยนะคะอ่าดูดูแล้วแคปเอาไว้เลยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็อีกอย่างขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงนะคะช่องสาวดำพารวยไม่สนับสนุนท่านเล่นการพนันซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเราชอบใบไหน เราดูว่าชอบใบไหนเราก็ เอาใบนั้นไม่ใบไหนเราไม่ชอบเราไม่ถูกใจเราก็ไอ้นั่นไปเลยค่ะ เราเราไอ้ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ อ่าทีนี้ก็มาเลยค่ะมามาตามแม่ย่าเขียวอ่อน ปู่สามแปดแปดนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนปู่สามแปดแปดอ่า แคปเอาได้เลยค่ะ เป็นเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสาวดำก็จะรวบรวมให้หมดเลยนะคะ รวบรวมให้หมดเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลานะคะ อ่ารวบรวมให้หมดเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะเลื่อนผ่านเลยนะคะ อ่าถ้าเราไม่ชอบอาจจะ รวบรวบรวมให้เลยนะคะรวบรวมให้เลยค่ะเพื่อไม่เป็นการ อ่านั่นเพราะว่ามันไอ้นั่นแล้วค่ะมัน รวบรวมให้แล้วนะคะอ่า มีไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยรวบรวมให้แล้วนะคะ รวบรวมให้แล้ว เสียเอาอีหยังกันอีก <laughs> อ้าวปูห้าเจ็ด ไอ้ปูสามแปดแปดอ้าวทีนี้เราก็มาตามต่อเลยนะเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์อ่า โอเคไหมคะอ่า ได้มีคลิปนี้มีหลายสำนักนะคะให้ท่านดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็มีเลขจากหลวงพ่อพรแต่ยังไม่ได้เขียนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเย็นจิตปฏิเขียนให้ท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ รวบรวม เรียบเรียงนะคะรวบรวมเรียบ รวบรวมเรียบเรียงเสียงประสานนะคะ ถึง มีเท่ามีแก่ พ่อแม่ทั้งสองยินดี บ่ได้ลอยลักลอยลี มือสันวันดีมีฝ่ายผูกแขน เดี๋ยวเย็นจิตพอดีก็คลิปต่อจากนี้ไปนะคะก็สะสางร่างกายไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วก็จะ ถ่ายให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นหนวดโอ้ย หนวดน่าจะเห็นถ้าพิจารณาถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นนะหนวดนะคะมีหนวดด้วย <laughs> มีหนวดน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ะ หันอายุหกสิบเจ็ดแล้วแต่หังมีหนวดพี่น้องโอ้ยกะจังว่า พิจารณาเจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
มักกะจัดคัดเฮาก็เลื่อนผ่านเลยเด้อพี่น้องเด้อ รวบรวมให้แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดพิจารณาดู ซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งกุมภาพันธ์